สวัสดีครับ กลับมาพ้อกับช่างเบียร์ ช่างฝ้าคนบ้านนกคือเก่าล่ะครับมื้อนี้ มื้อนี้วันอาทิตย์วันที่ยี่สิบสี่พฤษภาสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ก็สิมาแจ้งราคาเบิ่งครับแล้วก็ความสูงความกว้างนะครับ ใบนี้นะครับใบนี้ ใบนี้ ความกว้างอยู่ที่สิบแปดเซนคูณสิบแปดเซนสูงยี่สิบสองเซนนะครับ ใบนี้แปดร้อยนะครับมาเอาเอง รวมส่งอยู่ที่พันหนึ่งนะครับ ใบกลางนะครับ ใบกลางความกว้างอยู่ที่ ยี่สิบเซนคูณยี่สิบเซน สูงยี่สิบห้าเซนนะครับ <coughs> สูงยี่สิบห้าเซน ใบนี้อยู่ที่เก้าร้อยนะครับมาเอาเอง รวมส่งอยู่ที่พันเอ็ดนะครับ <coughs> ใบนี้ใบใหญ่ครับใบนี้ ใบใหญ่อยู่ที่ยี่สิบสองเซน คูณยี่สิบสองสูงยี่สิบหกเซนนะครับ ใบนี้ใบใหญ่ขังได้เลยนะครับใบนี้ ต่อได้พร้อมขังได้พร้อมนะครับ <coughs> ใบนี้มาเอาเองอยู่ที่พันหนึ่งครับ รวมส่งอยู่ที่พันสองนะครับ <coughs> โอนก่อนส่งนะครับ โอนก่อนสั่งก่อนส่งนะครับ ก็โอเคครับขอบคุณครับ